เอาละครับผมท่านผู้ชมกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยละกันนะครับผมอยู่ช่อง AHLEX นะวิดีโอเกม Inazuma Eleven Go Strikers สองพันสิบสาม ของเราอีกเช่นเคยครับผมแต่ฉบับนี้จะเป็น สองพันยี่สิบสี่ เอ้ย สองพันยี่สิบสาม ครับผมนี่เลยดูนักเตะ มีไฮสกิฮิโรโตะโนสกะอ่าฮิมาฮิโรโตะหรือชื่ออะไรวะในภาคอาร์เลสผมจำไม่ได้แล้วก็อาซึโตะนะครับโคโซมารุ อ่าเซยะเซริวซึนามิคาเบยาม่า แล้วก็อีกตัวหนึ่งชื่ออะไรวะจำไม่ได้ <laughs> ประมาณนี้นะมีแค่สิบเอ็ดคนสำรองไม่มีนะท่านผู้ชมโดยทีมนี้ก็จะดับดับมาเป็นอ่า Legend Japan นะท่านผู้ชม mod ลงเป็นของทีม Legend Japan อ่ะเออ
さあ緊張のキックオフです。
มาดูกันเจอกับโรงเรียนไรมงนะครับท่านผู้ชม
今日はどんな試合を見せてくれるのでしょうか。
มาดูว่าท่าไม่ตายจะเป็นท่าอะไรกันบ้าง
実況は角間啓太でお送りします。
รอลุ้นมีท่าไม่ตายมันเยอะมากนะครับแต่ละตัว
俺のスピードについて
แต่น่าจะเป็นท่าเดิมๆแหละดูทรงพลังเต็มเร็วมาก เวลสามไปก่อนเลยโนสกะ
両者とも一歩も譲
หรือไม่ใช่ฮิโรโตะ โอ้โอ้โอ้ ถูกนิดหน่อยนะครับท่านผู้ชมขอโทษขออภัย หมัดเหล็กคุณธรรม ใช่ไหมอ๋อไม่ใช่ แล้วเป็นสีไอ้นี่ด้วยนะ
止めた。
สโต สโตเอาบอลมา แอนิเมชันมันไม่ค่อยเหมือนเนาะ
まさに鉄壁のディフェンス。
ฮิโรโตะส่งให้โนสกะ โนสกะว่าไงอุ้ยอุ้ยเกือบออก เฮ้ยท่าใหม่ว่ะใช่ไหม Overheat Penguin เหรอเมื่อกี้ อันนี้น่าจะเป็นท่าของภาค Orion เลยนะภาคอาร์เลสเลยนะ ถ้าไม่ตายเนี้ยถ้าถ้าเดาไม่ผิดอ่ะ อุ้ยรับได้ด้วยเอนโด
止めた。
สองรอบแล้วนะ บอลมา นักล่าตาคาย ใช่เปล่าวะ อาร์เลสไม่ได้ดูเลยนะเอาจริงนะผู้ชมภาคอาร์เลสผมไม่ได้ดูเลย เลยไม่รู้จักชื่อท่านะครับ
まさに鉄壁のディフェンス。
อาเบมา อ้าวพลังหมดดีนะที่ได้บอล มาลองตัวนี้บ้างตัวนี้น่าจะเป็นร่างคนของ ฟูบุคิคุง เกือบเสียบอลแล้ว อ๋อเป็นท่าของไอ้กาเซล แป้งพลังไม่หมดเหรอวะเอนโด โอ้โห โอเค นึกว่ารับได้อีก เข้าสักที อาซึโตะมีท่ายิงเปล่าวะ น่าจะมีนะ โอ้ มีเวลสามเลย โอ้ เสียดายจัง กดปล่อยไม่ทัน ไปใหม่ที่อาซึโตะ อยากดูท่าไม่ตาย ท่ายิง ตนไป อ๋อ เป็นท่าของเทนมะเหรอ
なんというシュートだ。
เรียบร้อย
ゴール。
よし、決まったぜ。
ฮิโรโตะอีกรอบนึง โอ้ สู้ไป สวย โอ้ท่าของเทนมะอีกหรือเปล่าเนี่ย ซิกแซกสไลด์
鮮やかに突破した。
守りを固めろ。
ไปไฮสกิ
俺のスピードについてこれるか。
โอ้ มีร่างอวตารด้วยไฮสกิ เป็นไง อย่างเอา กระตุกนิดนึงนะท่านผู้ชมใช้ครั้งแรก ขอโทษขออภัยด้วย โอ้ เชียร์อย่างเท่ ร่างอวตารไฮซากิ โอ้ เท่มาก ในอนิเมะเป็นท่านี้ไหมท่านผู้ชม คอมเมนต์บอกผมด้วยผมไม่รู้นะ เชี่ยเท่มาก ต้อง ต้องไปตามดูแล้วไหมเนี่ย ภาคอาร์เรสเนี่ย เฮ้ย แต่แม่งรับได้ว่ะเอนโด แข็งแกร่งมาก
ナイスセーブだ。
เกิน เกินมนุษย์มนาแล้ว เอาบอลมา
まさに鉄壁のディフェンス。
มาซึนามิ อันนี้ต้องยิงใกล้ๆ
強烈な必殺シュート。
เรียบร้อย โอเค
決まった。突き放した。
やっぱノリだぜ、ノリ。
ライモン中のキックオフで試合再開です。
เดี๋ยวแม่งสุดยอดนะเอนโดรับ อ่า ลูกยิงร่างอวตารของไฮสกิได้ด้วย บอลมา โตสกะ อ้าว ท่าเดียวกันเลย นักล่าตาข่าย
ここは止めた。
ฮิโรโตะมีร่างอวตารเปล่าวะ ไม่มีวะ เอา เอนโดพลังหมดแล้วนะ แต่ครั้งที่สองไม่มีกระตุกแน่นอนครับ แต่ครั้งแรกไปอาจจะมีบ้าง <laughs> อุ้ย ใช้ได้ต่อเนื่องเลยเหรอวะ ถ้าไม่ตาย พลังมันเพิ่มไวจังวะ
キーパー止めた。
เหลือสิบเก้านะ พลัง ดูนะจะเพิ่มเป็นเท่าไหร่ อาซึโตะน่าจะมีร่างอวตารอยู่นะ ถ้าเป็นท่าของเทนมะเมื่อกี้ รอดู โอ้โห เปิดมาเปิดกลับไม่โกง ไม่โกง หันลิ้นด้วยไม่โกง
ここは鮮やかに突破した。
อ่ะ ฮิรุโตะยิงบ้าง ท่าอะไรเอ่ย
負けは許さなかったよ。
น่าจะมีแค่เลเวลสามไม่น่ามีร่างอวตาร
エクステンドゾーン。
อ่ะ เป็นอูกี้เฉย <laughs> ฮิรุโตะยิงท่าอูกี้ท่านผู้ชม
凄まじい威力だ。
ยิงท่าของฮิคารุใช่ไหม ยิงท่าของคาเบยาม่า คาเงยาม่าโทโกะ
君の力はこんなものかい。
อันนั้นมันพ่อคาเบยาม่าดีกว่า พ่อคาเงยาม่าดีกว่าคาเงยาม่าโทโกะ
ライオン中のキックオフで試合再開です。
จำสับกันแล้ว โสมารุลองหน่อยละกัน
なんか飽きてきちゃった。
一方的な試合になってきました。
อ๋อ เอ้ย มีตัววิ่งมาแสดงว่ามีท่าประสาน สามคน ทางคนของโซเมโอกะเหรอ หน้าไม่ค่อยเหมือนนะโคโซมารุมอดเนี้ย
強烈な必殺シュート。
ใช้ได้อีกแล้ว เฮ้ย เมื่อกี้มีคนวิ่งเข้ามานะ แสดงว่ามีท่าประสานนะเมื่อกี้ ไม่รู้ว่าเป็นท่าอะไร เดี๋ยว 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 เดี๋ยวลองดูครับ
キーパーナイスセーブだ。
เห็นเหมือนกัน
さあ前半終了目前。
มอดใหม่ มีท่ายิงอะไรเอ่ย โอ้ ไม่ได้อีกแล้ว
ここは鮮やかに突破した。
ドンピシャだぜ。
おっと、
甘いな。
โอ้โห
見せてやろう。はあ、不動、行くぞ。
อ๋อ เป็นร่าง เป็นท่าของคิโดกับฟุโดนี่หว่า ท่านี้
ここは鮮やかに突破した。
โซมารุยังไม่เต็มเลย
自分の力を信じ
อาซึโตะมีร่างอวตารหรือเปล่า ลองอีกครั้งหนึ่ง มาไหม ไม่มี
強烈な必殺シュート。決まった。
อยากใช้ร่างอวตารของไฮซากิอีกอะผู้ชม แม่งเท่จัด เต็มยังวะ โอเค ลองอีกครั้งหนึ่งไฮซากิ โอ้โห ไม่ต้องใช้แล้ว <laughs>
行くぞ。
ラウンドスパーク。
これは止められない。
โอ้มันชาร์จแล้วมันจะใช้ร่างประสานโอ้จะหมดเวลานี่หว่า
前半終了の
โอ้เปิดพอดีออกดีนะที่ลดน้อยอยู่
行くぞ行くぞ行くぞ。
โอ้โห เยี่ยยิงอย่างไว
ファイヤートルネード。
ไฟเยอร์ทอร์นาโด
凄まじい威力だ。
อัคคีสลาตัน ลองเวลหนึ่งดิไลจินเดอะแฮน น่าจะหัดเทวะ อ๋อไม่ใช่หัดมาสีฟ้าเลยเหรอเลเวลหนึ่ง
キーパーナイスセーブだ。
โอโซมารุเต็มยังเนี่ย โอ้อีกเยอะ
なかなか面白いな。
โอสกะไป โอ้ แมงสองสองคนเลย มีท่าป้องกันสองคนเลย ต้องฝ่าไปอย่างเดียวแบบนี้
ここは鮮やかに突破した。
มันเปิดสวนว่ะ เอ้ยอาซึโตะพลังหมด
行くぞ行くぞ。
ชิบหายแล้วไม่มีตัวป้องกันเลยท่านผู้ชม
試合になってきました。
ダブルグレネード。
凄まじい威力だ。
止めてみせる。シン
อ้าวท่าเดิมนี่หว่า
マジンザハンド。
キーパー止めた。
มาอีกครั้งหนึ่ง สามประสาน วิ่งมา วิ่งมา เอาโนสกะ โอ้เกือบโดนแล้ว สามประสานก็มาดิ ส่วนมรณะ ทะลุอวกาศส่วนมรณะทะลุโลก <laughs>
凄まじい威力だ。
มาจะรับได้หรือเปล่าเอนโดสามคนเลยนะท่านี้ โอเค ผมว่าจะรับได้อีก มันจะเก่งเกินมนุษย์มนาแล้ว แม่งโอโซมารุแบบหน้าหน้าโคตรไม่เหมือนอะ
ライオン中のキックオフで試合再開です。さあ追いつけるか。
โอเคโนสกะตัดเองยิงเอง อย่าเพิ่งเปิดนะ
見せてやろう。
อันนี้ผมว่าน่าจะเป็นท่าของภาคอาเรสแน่เลย หรือว่ามันไอ้นี่มาจากเพนกวินจักรวรรดิที่หนึ่งวะท่านี้ แต่ท่าเหมือนนะ แต่แค่เพนกวินมันเป็นสีธรรมดาเฉยไม่ใช่สีแดง โอเคหยุดได้ เอาพลังหมดดีกว่าลืม ยิงไม่ได้เลยพลังหมด
これは止められない。
ไอสกิก็ยังไม่เต็มสักที เอาไปกินอีก เอนโด ท่านี้ รอบที่แล้วรับไม่ได้นะ รอบนี้รับได้หรือเปล่า เรียบร้อยเหมือนเดิมเป๊ะ
決まった。
มันยิงเวลหนึ่งอีกแล้ว โอเอนจิ ไม่ใส่ท่ามาเหรอเนี่ย
ファイヤートルネード。
ใส่ท่ามาให้ มาให้แค่เอนโดอะดูทรงแล้ว อ่ะ ลองเลเวลสามหน่อยแล้วกัน เดี๋ยวไม่ได้ใช้
止めてみせる。
กระตุกเลย ฟูจินไลจินโกส ร่างอวตาร ยังไง เหี้ยกระตุก ใช้ครั้งแรก
止めた。
ร่างอวตารของเซยะก็มา เป็นไง คุณผู้ชม เดี๋ยวเลยละกัน ฮิโรโตะ ลองเรียกสองดิ ท่าอะไรเอ่ย อ๋อ เพนกวิน เพอร์เฟกต์เพนกวิน
凄まじい威力だ。
เสียงสะดุดว่ะครับผู้ชม ขอโทษขออภัยด้วยนะ สเปคคอมน่าจะกากเกิน ก็เลยมีอาการกระตุกนิดหน่อย แล้วก็เสียงสะดุดนิดนึง ไอสกีเต็มยังเนี่ย โอ้โห ไม่เต็มสักที อยากอยากใช้ร่างอวตารอีกรอบอะ
試合になってきました。
อะไรวะ
ここは鮮やかに突破した。
行くぜ。
เวลหนึ่งเงี้ย
ドラゴンスクラッシュ。
มันต้องเป็นมังกรสีนี้ <laughs> มังกรไม่มีภาพด้วย ไม่ใช่มอส
止めてみせる。マジンザハン
キーパー止めた。
โอ้โห ไม่หมดสักทีเนาะ เอา เอากดไม่ไป อาซิโตะพลังไม่ขึ้นเลยเว้ย เฮ้ย พลังหมดแล้ว
試合になってきました。
มา โนสกะ
お前たちのサッカーを見せてやる。
ลองเวลสองดิ ค่าอะไร เอ้ย เลเวลสองเป็นร่างอวตารเลยเหรอ เชี่ย <laughs> ยังโหด ท่าของใครเอ่ย ท่านี้ ผมไม่รู้นะ ใครรู้ก็คอมเมนต์บอกด้วยแล้วกัน ร่างอวตารเมื่อกี้มันไม่ค่อยเห็นภาพอ่ะ มันเป็นสีเฉยๆอ่ะ หน้าตามัน มันไม่ค่อยดูดีสักเท่าไหร่ เหมือนไม่ได้เติมสีมาให้
セーブだ。
行くぜ。
โอ้เรียบร้อยยิงอีกแล้วโกเอนจิเวลหนึ่งตลอดกาล
ファイヤートルネード。なんというシュートだ。
มาเจอร่างอวตารหน่อย
止めてみせる。
รอบนี้มีกระตุกอยู่แต่เล็กน้อย ไม่กระตุกเยอะเหมือนตอนแรก
腹減ったっす。
อาซิโตะลองเวลสองยังวะอ๋อมันไม่มีท่าลืม
ま、いくよ。
เอา
クイック
ไม่ใช่ไม่มีท่าพลังหมดยิงไม่ได้ใช้ท่าไม่ตายไม่ได้
行く
行くぞ。行くっす。
เบียมา
通さないっす。
หนูเพิ่งได้ใช้ท่าไม้ตายตั้งแต่ลงสนามมา
ディープジャ
เอาเบียมากู
まさに鉄壁のディフェンス。
ซัมโบรุอ้าวโอ้กดไม่ทันนักตาข่ายทันไหมเนี่ย
ダブルグレネード。
โอเคนักล่าตาข่ายทันด้วยเอ้ยหยุดได้วะโคตรแรง
さあ、
ไอสกิพลังหมดอีกแล้ว
これはオフサイドです。さあ、フリーキックで試合再開です。
เพิ่งจะเต็มเมื่อกี้ โอ้โหไม่ต้องไปไหนแล้วมั้ง
ここは止めた。
みんな戻れ。攻めるぞ。上がれ。みんないけるっす。
行くよ。ここからはノー
อีกแล้วโกเอนจิมึงเอาอีกแล้วยิงเวลสูงๆให้กูหน่อยก็ไม่ได้
なんというシュートだ。
止めてみせる。マジンザハンド。
キーパーナイスセーブだ。
ยังไม่หมดอีกเหรอเหี้ยเหลือเยอะจังวะอันติมึงเนี่ย
キーパーナイスセーブだ。ここで試合終了のホイッスル。
โอ้โหหมดก่อน ฮิโรโตะกำลังจะยิงเลย
勝利です。両者ともに。
โอเคครับผมทุกคนก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับทีมนี้นะครับผม Legend Japan ที่มันเป็น mod ลงมาทับกันนะครับผมมาทับของทีมพวกเอนโดตอนโตอ่ะเออนะครับก็จะได้นักเตะหน้าตาประมาณนี้มานะครับก็ จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับคลิปนี้ เดี๋ยวคลิปหน้ามาติดตามกันใหม่นะผมมาดูกันว่าผมจะจัดตัวไหนมา แล้วก็จะมีท่าแปลกๆของตัวละครนั้นๆหรือเปล่านะ ซึ่ง mod อันนี้ก็จะเป็น mod ของเอ่อภาค อาร์ เอส สองพันยี่สิบสาม นะครับ เท่าที่ผมโหลดมานะ เออ ก็จะประมาณนั้นเลย เดี๋ยวมาดูกันว่าที่จริงอ่ะนักเตะมันมีท่าเยอะมากนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเดี๋ยวผมเปิดให้ดูเนี่ยนะ ดูนะ อย่างไฮซากินะ ตัวนี้น่าจะมาแทนโกเอนจิ เมื่อกี้มีร่างอวตารด้วย อ๋อ อันนี้ใช่ไหมที่ผมเลือกมา แปดสิบ นี่ มีร่างอวตารของไฮซากิด้วย แล้วก็ปกติท่าของโกเอนจิมันจะไม่เยอะขนาดนี้นะ แต่ว่าอันนี้เป็นไฮซากิไงก็เลยใส่มาเยอะหน่อยนะครับ เมื่อกี้ยังไม่ได้ยิงเลยใช่ไหมท่าเวลสามยิงครั้งเดียวก็คือร่างอวตาร เนี่ยท่ามันเยอะมากนะครับ ท่าป้องกันเนี่ยเห็นไหมมีสามท่าเลย เออไม่ใช่ท่าเลี้ยงบอล ส่วนนี้จะเป็นร่างโคลนของเอนโดนะครับ แต่ว่าถ้าไม่ตายก็ใส่มาด้วยนะครับ นี่อย่างเช่นอันนี้ก็มีร่างอวตารด้วย เนี่ยมีร่างอวตารอีกอันด้วย ร่างอวตารสองอันเลย ฟูจินเดอะแฮนด์กับอะไรเนี่ย กับร่างอวตารที่ใช้ล่าสุดนี่แหละ ในคลิปเมื่อกี้ อ่ะ เอาเป็นว่าประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า มาดูกันว่าจะผมจะเลือกตัวไหนมาลงบ้างนะครับ แล้วก็ถ้าไม่ตายจะแปลกใหม่ไปจากเดิมที่ผมเคยทำมาบ้างหรือเปล่านะครับ ก็สำหรับวันนี้ฝากด้วยแล้วกันนะ กระทืบไลค์กันด้วย ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดการชมคลิปต่อๆไปนะครับผม รับรองว่าสนุกแน่นอน สำหรับวันนี้เช่นเคยครับ ก็ขอตัวลาท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านไปก่อนละกันนะครับผม บ๊ายบาย จุ๊บๆ ไปละ